CGN TV.
เราก็คือต้องทำอ่ะเพราะเราอยากได้เงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหมคะถามว่าอยากทำไหมชอบทำงานตรงนั้นไหมจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะทำเลยใช่ คือพี่มินก็ติดยาเสพติดอยู่ก็ยังดื่มเหล้าก็ยังติดเพศสัมพันธ์อยู่อันนั้นเป็นอะไรที่มันยากมากนะที่จะหลุดออกจากตรงนั้นทางด้านจิตใจของเราที่เรายังบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เราเจอมาตอนที่เราทำงานขายบริการใช่ไหมคะสกปรกรู้สึกว่าตัวเองสกปรกมากอยากจะทำร้ายตัวเองก็อยากจะฆ่าตัวตายไม่อยากมีชีวิตอยู่รู้สึกไม่มีคุณค่า จริงๆถ้าเลือกได้คงไม่มีใครอยากจะไปทำงานขายบริการทางเพศ สวัสดีค่ะชื่อมิ้นนะคะมิ้นทำงานพันธกิจรับใช้พระเจ้าโดยการประกาศกับผู้หญิงที่ทำงานขายบริการทางเพศแล้วก็มิ้นเชื่อพระเจ้ามา9ปีแล้วค่ะ ก็เป็นวัยรุ่นที่แบบเกเรแล้วก็มามีลูกตอนอายุที่ยังน้อยอยู่เราเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วเราเรียนจบแค่ป.6 อะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำงานที่ไหนที่มันจะสามารถมีรายได้พอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนแนะนำเขาบอกว่าเราไปทำงานตรงนี้ดีไหมก็เลยคิดว่าเราก็อยากจะได้เงินเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหมคะเราก็เลยตัดสินใจมาทำงานขายบริการทางเพศ ที่แรกเราก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้เงินดีนะมันเป็นรายได้ที่แบบเฮ้ยได้เงินเร็วมันมีเงินพอที่เราจะส่งให้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราทำไปนานๆเข้ามันเริ่มรู้สึกเหมือนกับเราไม่เป็นตัวของตัวเองบางครั้งคือแบบมันต้องเล่นยากับลูกค้ามันต้องดื่มเหล้ามันต้องไปนอนกับผู้ชายหลายๆคนที่เขาไม่ใช่สามีหรือไม่ใช่คนที่เรารักแล้วมันทำให้พี่มิ้นรู้สึกเหมือนเราไม่มีคุณค่าเรามีความเจ็บปวดครอบครัวเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราทำงานตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมันยอมรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่มันก็คือ เราก็คือต้องทำอ่ะเพราะเราอยากได้เงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหมคะถามว่าอยากทำไหมชอบทำงานตรงนั้นไหมจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะทำเลยใช่ค่ะ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่พี่มิ้นไปกับลูกค้าแล้วก็โดนลูกค้าชาวต่างชาติพยายามจะมีเพศสัมพันธ์กับเราโดยที่ไม่ใส่ถุงยางก็โดนเขา ทำร้ายร่างกายด้วยเรากลัวมากในตอนนั้นคือเหมือนกับเราพยายาม ดิ้นรนเพื่อจะเอาชีวิตรอดมันทรมานทั้งจิตใจทั้งร่างกายเราเนาะซึ่งเราไม่สามารถที่จะบอกกับใครได้ แม้กระทั่งครอบครัวเราหรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทหรือแม้กระทั่งตำรวจ ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นมามันยิ่งทำให้เริ่มที่จะเล่นยาเสพยามากขึ้นแล้วก็ต้องกินเหล้ามันเหมือนกับพยายามใช้ยาเสพติดใช้เหล้าเพื่อที่จะปิดบังความเจ็บปวดของเราไว้เราที่เราไม่สามารถแบ่งปันให้ใครฟังได้จริงๆทำให้พี่มิ้นแบบบางครั้งรู้สึกอยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่รู้สึกไม่มีคุณค่า ใช่ค่ะ ถ้าว่าสังคมยอมรับไหม อาจจะมีบางคนบางกลุ่มที่เขายอมรับแต่จริงๆแล้วครอบครัวหรือญาติพี่น้องหรือคนที่เขารักเราเนี่ย ถ้าเราไปบอกกับเขาว่า เราขายบริการทางเพศนะแล้วก็เงินที่เราได้มาเนี่ยเป็นเงินที่เราต้องไปนอนกับผู้ชายหลายๆคนนะคิดว่าไม่มีใครรับเราได้หรอกค่ะถ้าเลือกได้ ผู้หญิงหลายคนคงเลือกที่จะไม่ทำงานตรงนี้ถ้าเขามีโอกาสที่ดีอย่างเช่นการศึกษาหรือว่า ครอบครัวที่คอย support หรือคอยสนับสนุนเขาเขาคงไม่เลือกทำงานแบบนี้ใช่ ก็ในตอนนั้นที่ทำงานขายบริการทางเพศอยู่มีคนนึงอะค่ะเขามาบอกกับมิ้นเนาะเพราะว่า นี่เธอมีคุณค่านะพระเจ้ารักคุณนะเฮ้ยเรามีคุณค่าจริงๆหรอในชีวิตเราอะขนาดตัวเราเองเรายังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเรารู้สึกเหมือนตัวเองแบบไม่มีค่านะ แต่เขามาบอกว่าเรามีคุณค่านั่นมันเป็นถ้อยคำที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะรู้จักพระเจ้าในชีวิตพี่มิ้นก็ไม่รู้ว่าความรักแท้มันเป็นยังไงก็เลยลองอธิษฐานดูพระเจ้าถ้าพระองค์มีจริงอะลูกไม่อยากทำงานขายบริการและลูกอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็เลยอธิษฐานแล้วก็ตัดสินใจรับเชื่อในพระเจ้าค่อยๆศึกษารู้จักพระเยซูมากขึ้นผ่านการไปโบสถ์อะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่เข้าไปโบสถ์บรรยากาศในคริสตจักรมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วเขาต้อนรับเราก็ในช่วงนั้นที่พี่มิ้นยังทำงานขายบริการก็จะใส่เสื้อผ้าแบบ เล็กๆน้อยๆไปอย่างเงี้ยคือเขาสายตาที่เขามองเราอ่ะเขาไม่ได้มองเราเหมือนกับเฮ้ยเป็นผู้หญิงกลางคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาต้อนรับเราแล้วก็บทเพลงที่ได้ฟังเพลงนมัสการมันเป็นอะไรที่มันสัมผัสหัวใจของเรามันรู้สึกเหมือนกับมันมีคนคนหนึ่งที่รักเราจริงๆมันมีคนคนหนึ่งที่รักเราจริงๆอ่ะมันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนั้นยังไงแต่ก็มีช่วงแรกที่เรายังต้องต่อสู้เนาะคือพี่มินก็ติดยาเสพติดอยู่ดื่มเหล้าติดเพศสัมพันธ์อยู่อันนั้นเป็นอะไรที่มันยากมากนะที่จะหลุดออกจากตรงนั้นทางด้านจิตใจของเราที่เรายังบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เราเจอมาตอนที่เราทำงานขายบริการใช่ไหมคะแต่ว่ามีวันหนึ่งพี่มิ้นไปนมัสการที่คริสตจักรแล้วก็ได้ยินเสียงของพระเจ้าบอกว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตายแล้วพี่มิ้นก็รู้สึกเฮ้ยพระเจ้าลูกไม่อยากเป็นอย่างนี้พี่มิ้นก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกทำ ไม่ได้นะลูกเลิกตรงนี้ไม่ได้จริงๆขอพระเจ้าช่วยลูกด้วยให้ลูกที่จะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆแล้วก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานพระเจ้าได้ช่วยพี่มิ้นให้พี่มิ้นเหมือนกับ เลิกจากการไปนอนกับลูกค้าแล้วก็พี่มิ้นสามารถที่จะเลิกยาได้แล้วก็เลิกกินเหล้าได้ใช่ค่ะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าตอบ พี่มินแทบไม่อยากจะมองตัวเองในกระจกเลยเพราะว่ามันรู้สึกมันเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวตนของเราตอนที่ทำงานขายบริการอ่ะมันเหมือนกับเราเป็นอีกคนนึงอ่ะมันเหมือนกับเราต้องสวมอีกบทบาทหนึ่งเพื่อที่จะให้เราแบบคุยกับลูกค้าได้สื่อสารกับลูกค้าได้ทำอะไรก็ได้ให้ลูกค้าพอใจเพื่อที่จะให้เขาให้เงินเราเยอะๆเพื่อที่จะให้เขาแบบสงสารเราเลี้ยงดูเราอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่อยากจะมองกระจกด้วยซ้ำ
แล้วปัจจุบันตอนนี้ครับ
<laughs> ตอนนี้เหรอโอ้ยพี่มิ้นรู้สึก พี่มิ้นเป็นคุณค่ามากพี่มิ้นรู้สึกว่า พี่มิ้นเป็นผู้หญิงที่เก่งด้วยนะพระเจ้าให้พี่มิ้นเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วให้เห็นความสามารถที่พระเจ้ามอบให้แล้วก็พระเจ้ายังสอนให้พี่มิ้นรักคนอื่นแล้วก็เห็นคุณค่าในคนอื่นด้วยทุกวันนี้ก็พี่มิ้นรู้สึกว่าเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนสำคัญ <laughs> เป็นคนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ ชีวิตเราจำเป็นเนาะเราก็ต้องมีเงินทองเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัว แต่ มันก็ไม่ใช่ว่า เงินทองจะทำให้เรามีความสุขไปได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ การที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ของเราในทางที่ดีก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากกว่ากับครอบครัวก็ยังอายอยู่นะยังไม่กล้าเปิดเผยว่าตัวเองเคยทำงานอะไรแต่วันนี้นะคะในฐานะที่แบบอยากจะประกาศแล้วก็อยากบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้ามินคิดว่ามินไม่มีความอายแล้วค่ะเพราะว่าพระเจ้าพระเยซูได้เอาความอายทั้งหมดออกไปจากชีวิตของพี่มิ้นแล้วพี่มิ้นอยากให้คำพยานชีวิตหรือว่าเรื่องราวชีวิตของพี่มิ้นนะคะเป็นพรต่อคนที่จะได้ยินแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงหลายๆคนที่เขาอาจจะเข้ามาได้ยินเรื่องราวว่าพระเจ้าสามารถช่วยเหลือเขาได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้พี่มิ้นไม่อายแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ มิ้นเชื่อในพระเยซูค่ะ
โอเค
<laughs> ค่ะ